ถึงได้มาแล้วก็อยากเข้าไปชมบ้านในบ้านของน้องสาวเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ เนี่ย เบิ่งดู ปูเพิ่น ขนาดบ้านในสวนเด้ค่ะ ก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณเมตรหนึ่งอยู่เนาะ กิโลหนึ่ง เออ เบิ่งดูหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่น ป๊าด เข้ามา น่าอยู่ไปหมด ไม่ว่าภายในบ้าน ไม่ว่านอกบ้าน
อันนี้ห้องพระค่ะ
นี่ห้องพระ
ห้องพระแบบว่า
ขออนุญาตนะคะ สาธุ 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 ป๊าด งาม สุดยอดเลยน้อง
อันนี้จะทำเป็นสีรอบผนัง
จ้า เบิ่งดู
ที่นี่งบ
พระพุทธชินราช ค่ะ
พอเบิดเขาก็เลยได้
ทั้ง
ได้รอบ
กรอบรูปภาพ ค่ะ
สาธุ ขอให้ลูกอนุญาตด้วยจ้ะเด้อ น้องเพิ่นให้เกียรติเข้ามาถ่ายทำได้ มื้อนี้ก็เป็นที่
อันนี้จากอยู่บ้านในสวนบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ คันมาได้อยู่ยังได้จั่งซี้เนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ
บ้านเฮาเป็นอากาศที่น่าอยู่มากเลยค่ะ
ของนั่นนี่ อันนี้
นั่นก็ห้องนอนค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ